ทางคุณเมย์ซึ่งเป็นผู้จัดการของทางโตโน่เนี่ยส่งข้อความมาหาผมนะครับเพื่อความเป็นธรรมของเธอด้วยเพื่อความเป็นธรรมของทางโตโน่ด้วยนะเป็นความเป็นธรรมของเมย์ด้วยนะฮะ ทางเมย์เขาบอกว่า ตัวเมย์เองรวมถึงทุกคนที่ทำงานร่วมกันกับทางมายเองเนี่ยนะฮะในทุกๆงานเนี่ย ซึ่งมีมากเกินกว่า30ชีวิต ได้รับข้อมูลเดียวกันเลยก็คือ มายเนี่ยโสด อันนี้คือเมย์แจ้งมาแบบนี้นะครับ ส่วนมายเขาจะพูดกับแฟนของเขายังไงเนี่ยอันเนี้ย ทางฝั่งเมย์ก็บอกเขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยแต่ message ของเขามาตั้งแต่แรกเนี่ยคือกับโตโน่เนี่ยคือมายเนี่ยโสด เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้คือก็ต้องรอไปคุยกับทางฝั่งมายอีกทีว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่ในมุมของคุณคุณก็จะเล่าในมุมของคุณอย่างนี้ก่อนอย่างนี้นะ
ครับ
คุณผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าเรื่องนี้ มันมีแต่ละมุมมองและแต่ละมุมมองเนี่ยมันเป็นความเข้าใจของแต่ละมุมมองแตกต่างกันไป ถูกไหมฮะ